ลาเต้สองครับ แล้วก็อะไรนะ อาพิมพ์ นมสดเหรอ
ไปแล้วค่ะ
เอาเหรอ นมสดเหรอ
ไปเที่ยวในกันคะ
ไปขับรถเบื้องน้ำครับ
โอ้ย
ขับรถเบื้องน้ำ
เลิศ
ครับเพราะว่า เป็น เป็นตะเบื้องลายแต่ก่อนนะครับนะ ครับ
โอ้
สีอยู่ไหนเท้า สีอยู่เนี่ย ว้าวแม่น้ำชีไหม
มันดีดีนะมันตะไคร่ฟอง
โอ้ยอยัก ว้าว
หน้าที่นี่คือเก่า
พวกพวกมึงมึงมึงกระแสน้ำ
หน้าที่ถ้ามึงตายไปเนี่ยมึงย่านปะ นี่ปลาแบบปลาปาด
แม่น้ำชีไหมเท้า
เรือไหมเรือพัง
แม่น้ำชีเนี่ยเท้า
เรือมันอยู่เยอะ
โอ้ ไหลเชี่ยวไหลอ่ะ อ๋อไหลเชี่ยวดี โอ้ย
ลานมึงเนี่ย
โอ้โห
มันอาจจะมีคนตรงนี้เนาะอะไรเนี่ย มาดาม มึง มึงไม่น่าดาม ดาม
ตามมาปะ
แน่ดิ ตายยึดแม่มันเขาเจอครับพี่ ไม่ไม่ตายเป็นแบบเปิดคาเฟ่เด้นั่งเบิ้งงามเด้มาดาม
อะไร
คือคือคือตายเป็นอะไรประธานนะครับ การรู้มีบ่เห็นเหรอ